เข้ามาก็จะเป็นนะครับนี่ กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ จุละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะครับแปดกันยาสองพันห้าร้อย สี่สิบสามนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ หลวงปู่สวง อ้าวมาถึงปุ๊บบูชาไฟเพราะว่าหลวงปู่สวงบูชาไฟนะครับ เข้ามาปุ๊บก็นี่โอ้เลขนี้สวยนะครับ สี่สอง พูดถึงถ้าใครชอบนะครับนำไปซื้อตัวไหนมันก็ออกนะครับ เลขนะครับสี่สองสวยนะครับสี่สองสองสี่ มาด้านนี้ก็จะด้านหลังนะครับ เราไปดูด้านหลังกันก่อนนี่ ภาพบรรยากาศนะครับ เรามาแบบเงียบๆนี่แหละ เรามาแบบ มาเอาเฉพาะเรานี่แหละเลขนะครับ อ่า ด้านหลังโอ้ล่องรอยนะครับ บางคนก็มาทามาถูต้นไม้นะครับต้นมะขามด้านหลังบางคนก็มาส่องเลขต้นมะขามอยู่ด้านหลังนี่นะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นว่าวทั้งนั้นเลยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับว่าว เยอะแยะเลย โอ้โห กระท่อมของท่านนะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยมานะครับเราก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ผมคนหาตัวเลขผมก็ส่องบางทีผมก็ไปดูตามตัวเลขถูๆอย่างนี้นะครับเผื่อจะเจอตัวเลข ตัวไหนนะครับ ท่านผู้ชมเจอตัวไหนหรือเปล่า เห็นตัวไหนหรือเปล่านะครับ อยู่ที่ต้นมะขาม ท่านเห็นท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็ลองดูนะครับ บางทีผมไปบางที่นะครับ มีตัวเลขบางครั้งก็ออกกับขาฝาผนงฝาผนังอย่างเงี้ยนะครับ ของท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับเราจะขึ้นไปด้านบนกัน ขอพึ่งพาบุญบารมีกับหลวงปู่นะครับ มาวันนี้หวังว่าจะได้ เลขเด็ดเลขดีกลับไปนะครับ เน้นย้ำนะครับ ก็ถือโอกาสพาทุกท่านนะครับ มาไหว้ท่านนะครับ มาขอพรขอโชคลาภนะครับ คนที่เดินทางมาก็มาขอหน้าที่การงานนะครับ ขอหน้าที่การงานนี่เป็นกระท่อมละสังขารของท่านนะครับ นี่เป็นรูปแต่สมัยก่อนนะครับของหลวงปู่สวงนะครับ เลขสวยจังเลยนะครับ ผมคนชอบเลขนะครับ ผมเห็นอะไรผมก็เป็นเลขไปหมดนะครับ นี่ สามศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สองหรืออะไรเนี่ย นี่นะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับ เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาไหว้ท่านนะครับ มาขอโชค เสียงเซียมซีนะครับ กับท่านนะครับ สาธุ คุณพาบุญบารมีปู่นะครับ สาธุ นะครับ เดี๋ยวเราขอโชคกับท่านดูนะครับ ว้าวเต็มเลยนะครับ คนมาก็จะบูชาว่าวนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภเงินทองร่ำรวยนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ตลอดไปนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวไปขอโชคกับท่านนะครับ นะครับไหนๆมาแล้วก็ จุดธูปนะครับ ขอโชคขอลาภจากท่านลองเสี่ยงเซียมซีดูนะครับ เสี่ยงเซียมซีดูนะครับสาธุ ก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟนะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ ตามกำลังศรัทธา ช่วยค่าธูปค่าเทียนค่าน้ำค่าไฟท่านไปนะครับ เน้นย้ำนะครับตัวเลขนะครับ ก็ทุกตัวนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ส่วนตัวผมเองผมไม่ได้ทราบหรอกนะครับ ว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับ ถามว่าผมเดินทางมาเนี่ยผมก็ซื้อนะครับ ผมมาผมก็ซื้อนะครับ ได้ตัวไหนผมก็นำไปซื้อนำไปลุ้นนะครับสำหรับตัวเลขนะครับ หวังว่าวันนี้นะครับจะได้ สามตัวกลับไปนะครับ เราลองมาเสี่ยงกันดูนะครับ ว่าจะถูกหรือ ไม่ถูกก็ไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับตัวเลขนะครับ งวดนี้นะครับ ขอทานนะครับสาธุหลวงปู่ลูกหลานเดินทางมาพึ่งพาบุญบารมี ก็วันนี้มาขอโชคขอลาภหน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรืองท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีประสบแต่ความโชคดี ทุกๆท่านนะครับจะได้โชคได้ลาภกลับไปนะครับ สาธุปู่ปักรักษา ลูกหลานนะครับ เดินทางก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ จุดธูปให้ปู่นะครับ สาธุ เดี๋ยวลองเสี่ยงเซียมซีดูนะครับ เสี่ยงเซียมซีว่าจะได้ตัวไหนนะครับ สาธุปู่ได้ตัวไหนก็ขอให้ออก ลูกหลานนำไปซื้อก็ขอให้ออกได้เถิดเลขนี้จะคุณสาธุ โอ้ โอ้ ปู่ให้ตัวไหนเนาะนี่เนาะ ออกแล้ว ว้าย ปู่ให้แล้วนะครับ ท่านผู้ชม สองห้านะครับ สองห้า อ๋อ ใช่ไหมนี่ อ๋อสองสามนะครับสองสาม สองสามนะครับตัวเลขก็จะกลับนะมองดูเหมือนสองห้านะครับนี่ สองสาม โอ้ตัวเลขนี่ ผมรู้เลยนะครับเลขสามสองสองสามหลายหลายคนเนี่ยไม่ชอบเลขตัวนี้นะผมรู้เลยนะครับยี่สิบสามแต่ก็ไม่แน่นะครับนะครับเอาเดี๋ยวผมลองเสียงให้อีกหนึ่งครั้งนะครับขอปู่อีกสักครั้งนะครับนี่มันยี่สิบสามนะครับแต่ว่าเป็นเลขมงคลนะผมบอกไว้เลยนะเลขมงคลนะครับท่านผู้ชมนะครับลองขอปู่อีกสักตัวหนึ่งนะครับสาธุเจ้าคุณ เราลองทั้งวันที่หนึ่งนะครับแล้วก็เลขท้ายสองตัวด้วยล่างด้วยนะครับหนึ่งด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวด้วย สาธุปู่ โอ้ สิบสอง สองหนึ่งนะครับ สองหนึ่ง หนึ่งสองสามเลยนะครับเลขเนี่ยหนึ่งสองสามนะครับ สองสามสองหนึ่งหนึ่งสองสามโอ้เอาหนึ่งสองสาม ว่าถ้าออกหนึ่งสองสามหรือสามหนึ่งสามสองนี่ ผมว่าจะเป็นยังไงนะครับหนึ่งสองสามสามหนึ่งสามหนึ่งสามสอง สามหนึ่งสามสองสองหนึ่งสามสองแล้วก็หนึ่งสองสามก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวเลขนะครับก็ลองลำลำไปดูนะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางในการตัดสินใจของท่านผู้ชมนะครับถูกผิดถูกหรือยังไงก็ ก็ดูกันนะครับสำหรับผมเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับสาธุวันนี้ก็ต้องกราบลาปู่ไปนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับ ปู่ปู่ ปกปักรักษาลูกหลานด้วยเถิดเจ้าพระคุณให้ได้โชคกลับไปการงานหน้าที่คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาหากลูกหลานมาทำอะไรหรือไม่ถูกไม่ควรก็อย่าถือโทษโกรธ เลยนะเจ้าพระคุณเจ้าที่เจ้าทางสาธุสาธุสาธุ ครับตัวเลขก็หนึ่งสองสามเลยนะครับหนึ่งสองสามสำหรับท่านผู้ชมถ้าท่านใดชอบนะครับก็ลองนำไปลุ้นดู